ครับ สถานที่แห่งนี้ ก็เป็นสถานที่ น้ำตกห้วยทรายนะครับดู ก็เป็นถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำน้ำตกห้วยทราย ตามปกติแล้วก็ แต่ละปีหรือบางปีก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา จำพรรษาอยู่ที่นี่หรือว่ามา พักค้างแรมมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม มานั่งสมาธิทำ สมาธิวิปัสสนา ญาณ เพื่อ เข้า ถึงธรรม บางรูปบางท่านบางองค์ก็เข้ามา นั่งอยู่ ตรงสถานแห่งนี้นี่ ก็หลายรูปนะครับได้ยินข่าวว่าเข้าถึงธรรมเยอะ นะครับหากท่านผู้ใดหรือท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยากมาเที่ยวหรือมาอยากพักผ่อน จำพรรษาที่นี่ก็ได้ฝนไม่ตกไม่ถูก
ครับ
ฝนตก ไม่เปียก ก็เป็นสถานที่พักได้กางเต็นท์ได้นะครับ ตรงนี้กางเต็นท์ได้ ถ้าบูรณาการหน่อยก็จะ เป็น สถานที่ จำพรรษาได้เลย ห่างจากที่นี่ก็ไม่ไกล พอไปบิณฑบาตหมู่บ้าน เล็กๆชุมชน ชัยชนะ จากนี้ไปก็ประมาณกิโลเศษๆประมาณ
เอาแล้วท่านส่งน้ำที่ไหนครับหลวงปู่
น้ำ เพราะว่าทำสายต่อมาจากข้างบน น้ำมีไหลตลอด นะครับ
อ๋อน้ำอยู่นี่เนาะ
น้ำไหลตลอดน้ำไหลตลอดปี
ตลอดปีเลยเหรอ
ไหลตลอดปีน้ำต่อสายยางมาจากข้างบน
เออ ซึ่งเป็นน้ำธรรมชาติ
เป็นน้ำธรรมชาติน้
เนาะ เป็นน้ำตกจากภูเขา
ำตก ไหลตลอดปีนะครับน้ำไม่อดมีห้องน้ำด้วยตรงนั้นนะครับมีห้องน้ำโยมเขามาทำห้องน้ำไว้หลายปีแล้ว
อืม อ๋อ อืม
ม
ภูนี้เขาเรียกว่าภูอะไร
ี เขาลังกา
เขาลังกาเนาะ
เขาลังกาน้ำตกห้วยทราย
น้ำตกห้วยทรายเขาลังกา
นี่ก็
อ๋อ เราก็จะเห็นได้ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็เตรียมน้ำมีอะไร
มี
ฉันไว้เป็นที่เรียบร้อย
ต้ม น้ำต้ม
อาหารมาม่าปลากระป๋องก็มีใช่ไหม
ครับใช่
หลวงปู่
มาม่าปลากระป๋องก็มีเห็นดูแล้วเนี่ยถ้า คงเก็บไว้นานแล้วมั้งจะสั่นได้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ต้องดูอายุมัน
อายุ
ต้องดูอายุ
น่าจะสั่นได้อยู่ถ้าจำเป็นจริง
แสดงว่าท่านเอาไว้ให้ แก่พระภิกษุ
ๆนี่มีข้าวสารด้วยนะครับ
ผู้มาบำเพ็ญเพียรเนาะ
มีข้าวสารด้วยถ้าอยากต้มข้าว ก็ก่อไฟเอง นะครับมีไม้หักไม้ มาก่อไฟมีหม้อ มีหม้อนะครับ หม้อเป็นบาตรหรือเปล่าไม่ทราบ เป็นบาตรเนาะ
กาน้ำร้อนก็มี
เป็นบาตร กาต้มน้ำร้อนก็มีนะครับ ก่อไฟเอง นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย คนอ
ขนอครับมี
แต่ก่อน เมื่อหลายปีที่ผ่านมามีพระมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ แต่ปีนี้จะมีหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ
แต่ว่าเคยมีปรากฏการณ์อะไรไหมครับที่พระมาจำพรรษาที่นี่
ก็ได้ยินข่าวว่าใครทำไม่ดีคิดไม่ดี อยากข่มเหงหรือว่า อยากรังแกอยาก บังคับขู่เข็นจะให้เขาบอกหวยบอกเลข ก็เจอมาแล้วนะครับคานบก เขาเรียกว่าคานบก
คานบกลอยบกนี่บ่
ลอยบก
อ๋อ
ภาษาบ้านเราเรียกว่าลอยบก
ลอยบก
ไปแล้วนี่ครับ
ไปแล้ว
ว่าน้ำ เหมือนมีน้ำมาท่วมก็ ลอยบกไปจน
แสดงว่ามาไม่ถูกที่
เป็นบ้าเป็นบอไปเลยครับ
ไม่ถูกทำ
ถ้าเรามาภาวนาเจริญภาวนาแผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับหมู่เหล่า สรรพสัตว์หมู่เหล่าเทวดาทั้งหลายก็คงจะไม่เป็นไร แต่เรามาบังคับขู่เข็นให้เขาบอกหวยบอกเลข ให้ผีมาบอกเลขอย่างนั้นนี่บังคับเขานี่ก็คงจะ มีอันเป็นไปได้นะครับได้ยินข่าวมาอย่างนั้นนะครับ
ครับก็ขอฝากทุกท่านทุกคนไว้สำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านใดที่อยากมาบำเพ็ญเพียรภาวนามารักษาจิตรักษาใจมาเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็เรียนเชิญเจริญพรได้ที่น้ำตกห้วยทรายอยู่ที่ภูลังกาจังหวัดนครพนมใช่เนาะหลวงปู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อยู่ที่จังหวัดนครพนมก็กราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาบำเพ็ญเพียรภาวนาได้นะครับกับผม